วันนี้กับอีกหนึ่งเมนู ที่เราได้เอามานำเสนอ ซึ่งนั่นก็คือ ทอดมันกุ้ง พร้อมกับการทำน้ำจิ้มเสิร์ฟคู่กัน และต่อจากนี้ไป เราจะมีวิธีการอย่างไร มีวัตถุดิบอะไรกับบ้าง ก็เชิญรับชมจากคลิปได้เลยครับ เริ่มจากนำกุ้งที่เราสับ หรือบดให้ละเอียดแล้วใส่ลงภาชนะ จากนั้นเราก็นำส่วนผสมต่างๆ ลงไป มีรสดี ซอสปรุงรส พริกแกง ผงปรุงรส แป้งทอดกรอบ ใส่ไข่ลงไป ถั่วฝักยาวซอย แล้วก็ตามไปด้วยใบมะกรูดซอย หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการผสม เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน สำหรับส่วนผสมต่างๆ นั้น เราจะใส่ตามความเหมาะสม เช่นเดียวกับรสชาติ ก็สามารถปรับเปลี่ยนตามความชอบ และเมื่อคนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเอาไปทอด เราจะใช้ไฟปานกลางในการทอด จะทอดจนเป็นสีเหลือง แล้วก็กลับด้านให้สุกทั้งสองข้าง แล้วก็ตักออกมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำจิ้ม โดยการติดไฟตั้งกระทะ ใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่ผงปรุงรสเล็กน้อย ใส่น้ำตาล ใส่น้ำส้ม ใส่น้ำปลา คนให้เข้ากันต้มจนเดือด พักทิ้งไว้ให้เย็น ต่อมาก็นำเอาพริกสดกับแตงกวาที่หั่นแล้วมา นำน้ำที่เราต้มพักจนเย็นแล้วใส่ลงไป ผสมให้เข้ากันก็เป็นน้ำจิ้มเรียบร้อย และก็พร้อมที่จะเสิร์ฟคู่กับทอดมันกุ้งแล้วครับ